เช็คด่วน ศึก2ช่องใหญ่ พิศวาสฆาตเกม vs บ่วงวิมาลา เรื่องไหนคว้าชัยเรตติ้ง เปิดเรตติ้งละคร ค่ำคืนวันที่ 15 สิงหาคม 2565 กับการประชันกันจังๆ ของละครดราม่าสเข้มข้น ของสองช่องใหญ่ อย่าง พิศวาสฆาตเกมของช่อง 3 vs บ่วงวิมาลาของช่อง 7 ที่ลงจอออกอากาศตอนแรก งานนี้บอกเลยว่ากินกันไม่ลงคู่ขี้สูสีสุดๆ เริ่มกันที่ พิศวาสฆาตเกมของช่อง 3 นำแสดงโดย เจมส์จิรายุ จีน่า ยีน่า และน้ำหวานภูริตา ที่เนื้อเรื่องเข้มข้นจนละสายตาไม่ได้ พาเรตติ้งพุ่งไปที่ 3.1 ถือว่าสูงพอสมควร อย่างไรก็ตาม แม้พิศวาสฆาตเกม จะทำเรตติ้งได้ดีแต่ก็ยังพ่ายให้กับบ่วงวิมาลาของช่อง 7 ที่ได้มิกค์ทองระย้ามาประกบคู่กับเปรี้ยวทัศนียาและปูเป้เกศริน เสริมทัพความปังด้วยดารารับเชิญแน่นๆอย่าง เข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักษ์ที่เปิดตัวตอนแรกก็ทำไปได้ 3.5 คว้าชัยไปได้แบบสบายๆ